ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเกไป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  ขวาเอมองตัวขวา ขวาขวา
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ห้าครับ ตีฮะ เวียมาแล้วใส่แล้วตีฮะตีฮะ ตีฮะเวียมาแล้วเอาไงเวีย ตีฮะไล่หัวปาดปาด ปาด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 ตีฮะปาดปาด เวียเอาไงเวีย เวียเป ปาดปาดอีกตั้งหนึ่งทีปาด เอาแล้วตีฮะเวีย เอาไงเอาไงล็อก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 แยกกรรมการแยกออกมา เอายังไงเวียอย่าไปมองพี่เลี้ยง ไอ้ใกล้ตีฮะ ตีฮะอ้าวหยุดอ้าวระวังกันจับด้วย สูงสูง เอาไงเอาตีฮะตีฮะตีฮะเชียร์มาสูงตีฮะตีฮะเวียเวียตีฮะบอด เอายังไงครับ ไอ้ปลือ ไอ้ปลือเวียมองมองมองเพื่อ มาแล้วตีฮะ เพื่อ เพื่อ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  เพื่อไป ปาด ปาดหาบอกโมโหแล้วโมโหแล้วปาด ไล่ไล่ไล่แยกอ่าฟังกรรมการด้วย ไอเวีย มาลูกเอาไอ้ใกล้ ปาดแยกไปว่าไปเวียเวียเวีย ตีไงตีได้ไหมตีได้ไหมปาดล็อก ล็อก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 เอายังไงแยก เอาแล้วเริ่มเข้าปากแล้ว ตามไปแล้วเวียเวียเวียเยอะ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 หมดยกที่หนึ่งครับนั่งลงพี่เลี้ยงชินอเอาเก้าอี้ลงล่างมาแล้วมาโดนใจแล้วเวียเวีย มาตีเอาไปเชียร์ไป ตีฮะตีฮะเวีย แยก เอามา เวีย มันดึงมาสุดอะ มันตบเอาอะ มันมากำมัดต่อย เอาไปต่อเร็ว เฮีย เฮียมา มาแล้วบวกกันแล้วครับแยกกันแล้วก่อนแยกเอาไงตรงกลางแยก แยกได้ไหมมาทำอะไรไม่ได้ครับแยกออกมา มาสู้กันวงนอกดีกว่า ตีห้าเอาไงครับมาไปมาเลยเวียตีห้าตีห้าเวียตีห้า ขวาเลยมามา ล็อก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  หยุด แยก อ่าเอาแล้วเริ่มปอปากแล้วเริ่มจับหัวเข่าแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วตีห้าปาดเวีย เสียไป เวียเวียเอาไงตีห้าเอาไงเสียไปเวีย เสียได้ไหมทำอะไรไม่ได้แยกกรรมการแยกออกมา เอาพอหน้าพี่เลี้ยงแล้วเอาไอ้ตีห้า ถึงสู้อะตีห้าปาไป กอดกอดเอายังไงเวียตีห้า ล็อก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 แยกโอ้ ระวังนะขอบเวที โอ้เอา เอาว่าตีห้า ปาเลยเวียเอาไปตีคอเลย โอ้ กลับคำช่วยชีวิตอีกแล้วครับตีห้า
พี่น้อง ไทยไทย
มา มาเว้ย ไอ้เว้ยไอ้ตีห้าพอแล้วครับตีห้าตีห้าเร็วเร็ว เทียบเลยเว้ยจ้าเลยเว้ยมามา ต่อมาตีห้าระวังกระจับ ระวังกระจับด้วยน้องปุ้ย โอ้แล้วมาไปตีฮะ เวีย ตีฮะ เทียบเลยเว้ย เว้ยเสียได้ไหมปั๊บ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 แยก เอาอีกยกเดียวอีกนิดนาทีเดียว เพื่อเสมอ ทำไมเวียจะได้ไหม เอาเลยปั๊บเออแยกออกมา เอาเลย ไอ้ตีฮะอีกนิดเดียวเอาไปเวียปั๊บ ปั๊บเอาปั๊บเอาตีฮะ เวียเวียตีฮะเออ ต่อลูกตีฮะเวีย เอายังไงครับโอ้โหผ่านแล้ว แยกกรรมการแยก เฮ้ยหยุด ไหวไหม สี่ห้าไหวไหมกรรมการนับ ไอเวครับมุมขาว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตาแส ไอเวยาชนะไปครับโอ้ยเนี่ยขอโทษกันซะ อ่าชกเสร็จแล้วไปเป็นเพื่อนกัน